ผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่ว่า เขาบอกว่าถามว่าออกกำลังกายเช้าเย็นเยอะไปไหม
ไม่เยอะ เออคุณอะไรนะ
ข้างหลังเขียนว่าซาลอนอะไรเงี้ย
คุณ คือ มันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรนะครับเรามีเป้าหมายอะไร จริงๆอ่ะออกกำลังกายเช้าเย็นเนี่ยอยากให้แยกนะครับอยากให้แยก
คุณสงวนคุณสงวน
ออกคุณสงวน ออกกำลังกายเช้าเย็นดีครับเพราะว่าหนึ่งมีเวลา ที่จะฟิตอย่างเต็มที่นะครับ ผมผมแยกอย่างนี้ดีกว่า สมมุติ คนที่ ไม่ซีเรียสเรื่องลดน้ำหนักนะครับก็ ช่วงเช้าออกกำลังกายมัด กลุ่มหนึ่งก็คือว่ากลุ่มหน้าอกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงเย็นก็เป็นกล้ามท้อง อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ คนที่มีมีเวลาฟิตเช้าเย็นแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักด้วยต้องลดน้ำหนักด้วยก็คือว่า ตอนเช้าอาจจะ burn ตอนเย็นอาจจะ weight แต่ละส่วนต่างๆของร่างกายอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือดีมากถ้ามีเวลา ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราต้องออกให้ถูก เข้ากับร่างกายเรา ตามเป้าหมายเราแค่นั้นก็จะจะดีงามมากนะครับนะครับ